สำหรับซ้ายมือนะครับเรามีกระบืออยู่ที่คอกกระบือท่านใดจะถ่ายรูปจะขึ้นขี่กระบือนะครับเรียนเชิญทางซ้ายมือ อ่ามาแล้วโอ้โหนักร้องของเรา
โอ้โห ความสามารถการร้องรุ่นจิ๋ว
เนื้อไม่ต้องดูนะนี่มีความสามารถพิเศษ
เออ ร้องเป็นภาษาอังกฤษซะด้วย
น่า ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ โอ้ดีนะครับ
ไม่ต้องดูเนื้อครับสุดยอด แม่ลุ้นจังเลยโอ้ย
ไอ้นักร้องไม่เท่าไหร่แต่แม่น้ำลายเหนียวเลยฮะ
แม่ นะ
เชิญครับเชิญครับอ้าวเอาเด็กๆเขาขึ้นมาเขาเขาภูมิใจที่ได้ขึ้นเวทีโชว์กับพี่ๆเขาเชิญแล้วครับอ่าเวทีนี้เป็นของเราทุกคนอยู่แล้ว
อ่ะ โอ้ ย
อ่าน้องๆหนูๆลูกๆท่านใดอยากจะขึ้นมาเต้นบนเวทีอ่ากับพี่ๆเขา
หันหน้าไปกันลูกอ่ะ นะ ความสามารถพิเศษ
มาเลยครับใครอยากเต้นบนเวทีเต้นสิมีรางวัลให้เดี๋ยวรางวัลที่หลังลูกไปเต้นก่อนไปเต้นก่อนโอ้โหแกจ้องรางวัลเลยวะ ไปเต้นก่อนลูกไปเต้นข้างหน้าก่อนนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณกรมการบริการวันนี้ที่นำนักแสดงมาแสดงโชว์กับเรานะครับ
เก่งมาก อ่ะชะชะ ระวังตกเวทีลูก แม่ก็เดินเข้ามาแล้วโอ้ยเดินเข้าหาแม่เรื่อยเลย อ่ะ
เชิญครับผู้ปกครองท่านใดจะให้น้องๆหนูๆได้ขึ้นเวทีเขามีความภาคภูมิใจว่าเขาได้มีโอกาสมาขึ้นบนเวที นะครับ สำหรับโพลวุฒินะครับเดี๋ยวจะต่อจากนี้นะ รอบชิงชนะเลิศนะครับรอบชิงชนะเลิศโพลวุฒินะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนลูกรอก่อน รอให้น้องๆได้ขึ้นบนเวทีหน่อยอ่า โอ้คนนี้เต้นเก่งจำได้
สุดยอด
โอ้โหนี่ ขนาดภาษาไทยยังจำไม่ค่อยได้นี่โลกภาษาอังกฤษเลยนะไม่ธรรมดา
เล่นภาษาแล้วสุดยอดเลยครับนะฮะ อนาคตครับนี่ครับอนาคตของชาตินะฮะ ลานครับก็ มาจากวรอะไรวรวรภา วรภาฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มม้าอยู่ที่โคกกระเทียมของเรานี่เอง สุดยอดครับ
เดี๋ยววันหลังจะได้ฝากกระบือไปด้วย
กระบือเลี้ยงอยู่ที่นี่
เหรอ วันหลังต้องเอาม้ามาโชว์ที่นี่ด้วยนะ
ต้องเอาม้ามาโชว์บ้างนะครับนะฮะ
ต้องเอาม้ามาโชว์ด้วยนะ
เอาเอามาร่วมกิจกรรมได้
อ้าวสวัสดีโอ้ thank you very much.